สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีนะคะ วันนี้ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2555 ค่ะ กับดิฉันทัศนีรัตนกูลนะคะ ส่วนข่าวเด่นในวันนี้ค่ะ กาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จัดทำแผนออกรับบริจาคโลหิตปี 2556 ค่ะ รวมไปถึงกลุ่มคนลักลอบตัดไม้พยุงเหิมหนัก ลอบตัดไม้พยุงในค่ายลูกเสืออำเภอนาตาลนะคะ และยังมีในส่วนของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ เตือนประชาชนดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาว โดยเฉพาะเด็กเล็กและคนชราค่ะ ติดตามทั้งหมดได้ในช่วงโต๊ะข่าวในวันนี้นะคะ และเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการร่วมสนุกตอบคำถาม รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งด้วยกันค่ะ ส่วนคำถามในวันนี้ถามว่างานเวทีสาธารณะ 23 ปี การต่อสู้ของคนปากมูล กับเส้นทางการต่อสู้ของขบวนการภาคประชาชน และลำลึก 5 ปี วนิดาตันติวิทยาพิทักษ์และผองเพื่อนผู้จากไปจะจัดขึ้นในวันที่เท่าใดนะคะ ข้อ 1 ค่ะ 14-16 ธันวาคม 2555 ส่วนข้อ 2 นะคะ 24-26 ธันวาคม 2555 ค่ะ ทราบคำตอบแล้วโทรมาที่ 045-265-111 ของรางวัลคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี จัดทำแผนออกรับบริจาคโลหิตประจำปี 2556 ค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมการเตรียมการจัดทำแผนออกรับบริจาคโลหิต ปี 2556 ห้องประชุม 2 ชั้น 6 อาคาร 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี โดยมีนายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นางมันธนา สุทธิวรชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และนายอดุลจันทนปุ่ม ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุม ด้วยสาขาบริการโลหิตแห่งชาติ เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี จะจัดทำแผนออกรับบริจาคโลหิตประจำปี 2556 เพื่อออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตจากผู้มีจิตศรัทธา บริจาคโลหิตตามสถานที่ต่างๆ ให้ได้ปริมาณเพียงพอในการนำไปช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วย ซึ่งมีความต้องการโลหิตตามโรงพยาบาลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ดังนั้นจึงได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการจัดหาโลหิต จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2556 เพื่อจัดทำแผนออกรับบริจาคโลหิตประจำปี 2556 และสามารถจัดหาโลหิตมีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยยอดการบริจาคโลหิตในปี 2555 ที่ผ่านมา จังหวัดอุบลราชธานี มียอดการบริจาคโลหิตจำนวน 61,778 ยูนิต ซึ่งอำเภอที่มีผู้บริจาคโลหิตเป็นจำนวนมาก คืออำเภอเดชอุดม ยอดบริจาคโลหิตจำนวน 3,247 ยูนิต รองลงมาได้แก่อำเภอเมือง มียอดบริจาคโลหิตจำนวน 3,239 ยูนิต คนลักลอบตัดไม้พยุงเหิมหนักนะคะลอบตัดไม้พยุงในค่ายลูกเสืออำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 12 ธันวาคม 2555 เวลา 16:30 น.นายวีรเกียรติ รามณีรัตนากูล นายอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี นำกำลังอส.สนที่กำลังกับตำรวจสภอ.นาตาล และหน่วยป้องกันรักษาป่าอุบล 3 เข้าตรวจยึดไม้พยุงจำนวน 6 ท่อน ที่ป่าละเมาะหน้าค่ายลูกเสือแห่งชาติ อำเภอนาตาล เขตหมู่บ้านทางโค้งหมู่ 13 ตำบลพลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีหลังรับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีผู้ลักลอบนำไม้พยุงมาซุกซ่อนไว้ จากการตรวจสอบพบเป็นไม้พยุงตัดใหม่ ขนาดหน้ากว้าง 60-90 เซนติเมตร ยาว 2 เมตร ปริมาตร 0.44 เกินกำหนดอนุญาต คาดว่าน่าจะถูกตัดตั้งแต่คืนที่ผ่านมา แล้วนำมารวมกองกันไว้เพื่อขนย้ายนำส่ง ให้แก่นายวีรเกียรติการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้ออกมาเตือนประชาชนดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาวนะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้สูงอายุค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2555 นายแพทย์มนัส กนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าขณะนี้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ประชาชนต้องดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง หากร่างกายปรับตัวไม่ทันอาจเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆได้โรคที่มักเกิดกับเด็กและผู้สูงอายุได้แก่โรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวม โรคหัด โรคสุกใส โรคมือเท้าปาก และโรคอุจจาระร่วงในเด็กเล็ก เพราะกลุ่มเสี่ยงคือเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหัวใจ และหลอดเลือด หากป่วยแล้วอาการจะรุนแรงกว่าคนทั่วไป โดยในช่วงนี้จะมีผู้ป่วยจากโรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ อาการของไข้หวัดจะเริ่มด้วยการมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ น้ำมูกไหล ไอ จาม เจ็บหรือแสบคอ อาจมีอาการหนาวสั่นด้วย ส่วนผู้ที่เป็นไข้หวัดใหญ่จะมีอาการรุนแรงกว่า คือตัวร้อนจัด หนาวสั่น ปวดศีรษะและเวียนศีรษะมาก ปวดตามกระดูกกล้ามเนื้อ และมักมีอาการคลื่นไส้ร่วมด้วย บางรายอาจเกิดโรคแทรกซ้อน เช่นโรคปอดบวม หลอดลมอักเสบ คออักเสบ เมื่อเริ่มมีอาการควรนอนพักมากๆ และดื่มน้ำบ่อยๆ ถ้าตัวร้อนมากควรใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น เช็ดตัวหรือกินยาลดไข้ ถ้ามีอาการไอมากขึ้น หรือมีไข้สูงนานเกิน 5 วันควรไปพบแพทย์ โดยเฉพาะเด็กเล็ก หากหายใจเร็วหอบหรือหายใจแรง จนชายโครงบุ๋มหายใจมีเสียงดัง ควรรีบไปพบแพทย์ นายแพทย์มนัสกล่าวเพิ่มเติมว่าประชาชนควรหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รักษาร่างกายให้อบอุ่น พักผ่อนให้เพียงพอ ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือคลุกคลีกับผู้ป่วย รวมทั้งไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและภาคีเครือข่ายเตรียมจัดงานเวทีสาธารณะ 23 ปี การต่อสู้ของคนปากมูล และรำลึก 5 ปีวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์และผองเพื่อนผู้จากไป วันที่ 13 ธันวาคม 2555 คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และสถาบันสัญญธรรมศักดิ์เพื่อประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถาบันวิชาการองค์การอิสระตามรัฐธรรมนูญ องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรประชาสังคม รวมทั้งองค์กรภาคประชาชน จัดงานเวทีสาธารณะ 23 ปี การต่อสู้ของคนปากมูล กับเส้นทางการต่อสู้ของขบวนการภาคประชาชน และรำลึก 5 ปี วนิดาตันติวิทยาพิทักษ์ และผองเพื่อนผู้จากไป ในวันที่ 14-16 ธันวาคม 2555 ณ ศูนย์ภูมิปัญญาไทยบ้านปากมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ สร้างสรรค์อุดมการณ์ร่วมของภาคประชาชน กับภาคส่วนต่างๆในสังคม เพื่อจุดไฟแห่งศรัทธา และการสร้างสรรค์ให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมไทย เพื่อเปิดให้มีการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นของมุมมอง ขบวนการภาคประชาชนจากอดีตปัจจุบันและอนาคต ผ่านการมองบทบาทการทำงานของวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์ และเพื่อเป็นการรำลึกและสืบสานเจตนารมณ์ในฐานะผู้จุดประกายการต่อสู้ของขบวนการภาคประชาชน โดยกิจกรรมมีการเสวนาก้าวที่ผ่านมาและก้าวต่อไปของขบวนการภาคประชาชน เวทีวิชาการ คนจนในพื้นที่วิชาการ วิชาการในพื้นที่คนจน เสวนาพลังงาน พลังคนลุ่มน้ำโขงจากปากมูลสู่อาเซียน พิธีกล่าวรำลึกวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์ และพิธีสืบชะตาแม่น้ำมูล เทศบาลนครอุบลราชธานีประกวดการผลิตสื่อการเรียนการสอนและครูดีเด่นประจำปี 2555 ค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2555 นางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยว่าเทศบาลนครอุบลราชธานีจัดโครงการประกวดการผลิตสื่อการเรียนการสอนและโครงการประกวดครูดีเด่นในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่มีคุณภาพเหมาะสมกับนักเรียนและสภาพท้องถิ่นตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลิตอุปกรณ์ใหม่ๆมาใช้ประกอบการเรียนการสอน โดยสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานีแจ้งผลประกวดดังกล่าวดังต่อไปนี้ผลการประกวดผลิตสื่อการเรียนการสอน 1. กลุ่มผู้ดูแลเด็กชนะเลิศได้แก่นางพินพกาแก่นอาสาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ 2. กลุ่มปฐมวัยนายวิชาญไทยแท้โรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคาร 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนางสาวสุจิตราโขมพัฒน์โรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบล 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นางสุพรรณีโกศลวิทย์โรงเรียนเทศบาล2หนองบัว 5. กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานายอมรทองมูลโรงเรียนเทศบาล2หนองบัว 6. กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนางสุพรรณีโกศลวิทย์โรงเรียนเทศบาล2หนองบัว ผลการประกวดครูดีเด่นประเภทครูสอนกลุ่มสาระดีเด่น 1 กลุ่มปฐมวัยนายวิชาญไทยแท้โรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคาร 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนางสุพรรณีโกศลวิทย์โรงเรียนเทศบาล2หนองบัว 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานายอมรทองมูลโรงเรียนเทศบาล2หนองบัว 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนางสาวสุพรรณีวงงามโรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคาร 5. กลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนางราตรีอังคณาวิสันโรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคารประเภทดูแลเด็กเล็กดีเด่นนายปริวัติเมธีศรีจำนงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม โรคลาน้ำค้างระบาดแปลงผักในอุบลราชธานีค่ะหลังอากาศหนาวเย็นทำให้ผลผลิตน้ำหนักลดแนะฉีดพ่นยากำจัดเชื้อราเพื่อควบคุมโรคค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานจากอุบลราชธานีจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิเฉลี่ย 18-22 องศาเซลเซียสทำให้ส่งผลกระทบต่อแปลงปลูกผักในอำเภอวารินชำราบเพราะเกิดจากการระบาดของโรคลาน้ำค้างทำให้ต้นคะน้าเสียหายขายไม่ได้ราคาด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกล่าวว่าโรคลาน้ำค้างในคะน้าจะเกิดเป็นจุดราสีขาวอมเทากระจายอยู่ทั่วใบ จากนั้นใบจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แห้งและร่วง จากการระบาดจะเริ่มเกิดตั้งแต่ระยะกล้าจนถึงต้นโต โดยไม่ทำให้ต้นคะน้าตาย แต่ทำให้โตช้าและไม่ได้น้ำหนัก เพราะเกษตรกรต้องตัดใบที่เกิดโรคระบาดทิ้ง ซึ่งการระบาดจะพบในพื้นที่อุณหภูมิต่ำ มีความชื้นสูง กลางวันมีอากาศร้อน วิธีการป้องกันต้องฉีดพ่นยากำจัดเชื้อรา อาทิเบนเลตหรือดาโคนิน จะช่วยแก้ไขปัญหาการลุกลามของโรคได้ ทั้งนี้ปัจจุบันราคาขายผักคะน้าที่สวนกิโลกรัมละ 20-25 บาท ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ระบุอุณหภูมิในสัปดาห์นี้มีแนวโน้มลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ย 15-21 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภู 8-15 องศาเซลเซียส ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะข้าวจี่ขายดีค่ะ ชี้เป็นผลพวงจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้คนนิยมบริโภคมากขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2555 เวลา 6 นาฬิกาที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี การซื้อขายอาหารช่วงหน้าหนาวเป็นไปอย่างคึกคัก โดยเฉพาะข้าวจี่อาหารพื้นบ้านประจำท้องถิ่น ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากคนอีสานเชื่อว่าการกินข้าวจี่จะคลายหนาวได้ โดยได้ไปสำรวจพบว่ามีร้านขายข้าวจี่ที่ได้รับความนิยมอยู่ร้านหนึ่งตั้งอยู่บนถนนวารินศรีสะเกษหน้าโรงพยาบาลวารินชำราบ เขตเทศบาลตำบลคำน้ำแซบมีลูกค้าเข้าคิวซื้อจำนวนมาก โดยเฉพาะราคาถูกเพียงปั้นละ 5 บาทเท่านั้น ศิริรัตน์วงศาบุตรระบุว่าอากาศที่หนาวเย็นทำให้ลูกค้านิยมบริโภคข้าวจี่มากขึ้น บางรายถือโอกาสมาผิงไฟอาศัยความอบอุ่นจากเตาจี่ข้าวไปด้วย ทั้งนี้ปริมาณยอดขายเพิ่มขึ้นเราก็ลงทุนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงนี้ข้าวของแพง ลงทุนไปกำไรก็ครึ่งต่อครึ่ง ส่วนสูตรที่ทำข้าวจี่ขายเป็นสูตรพิเศษ โดยนำข้าวจี่มามูนก้อนจะปั้นขนาดเท่ากำมือ และนำไปย่างไฟคลุกกับไข่ไก่หรือไข่เป็ดย่างเรื่อยๆจนเหลืองหอมจึงวางขาย อย่างไรก็ตามขณะนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานี สภาพอากาศมีความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 19 องศาเซลเซียส ส่วนปริมาณยอดภูหรือตามแนวเขตเทือกเขา น่าห่วงเพราะอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 16 องศาเซลเซียส ช่วงนี้ค่ะติดตามกันต่อกับราคาอาหารสดนะคะ วันนี้ไปกันที่ตลาดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในกิโลกรัมละ 150 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 150 บาท หมูบดกิโลกรัมละ 140 บาท ส่วนปลานิลกิโลกรัมละ 80 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 100 บาท ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 70 บาท เนื้ออกกิโลกรัมละ 90 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 90 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 80 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 75 บาท ส่วนผักสดคะน้ากิโลกรัมละ 70 บาท กะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 50 บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ 50 บาทค่ะ ติดตามกันต่อกับสภาวะอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศนะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางแห่งประมาณ10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 20 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดกุเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:32 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:15 นาทีต่อกันที่สภาพอากาศประเทศเวียดนาม กรุงฮานอยอุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมที่ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่กัมพูชากรุงพนมเปญ อุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีท้องฟ้าแจ่มใสทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปิดท้ายที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์อุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ความเร็วลมที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2555 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิ้นปี 2555 พระพรหมวชิรญาณขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล สร้างอาคารปฏิบัติธรรมพรหมวชิรญาณในวันอาทิตย์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2556 ณ ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อ บ้านวังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูสุขุมวรรณโนภาส เลขาธิการศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณ โทรศัพท์ 0866268887 หรือที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประกายดาวสาริกบุตร โทรศัพท์หมายเลข 0817250817 เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดหน่วยบริการด้านสุขภาพเชิงรุกในตลาดสด สวนสาธารณะและวัดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยจัดเจ้าหน้าที่ออกให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจสุขภาพช่องปาก ให้คำแนะนำด้านสุขภาพ ตรวจสมรรถภาพทางกาย และบริการนวดแผนไทย ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2555 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2556 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045-246-060-3 ต่อ 186 ในวันและเวลาราชการ หรือที่ www.cityub.go.th จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานปีใหม่และงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2556 รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2555 ถึง 6 มกราคม 2556 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการของส่วนราชการต่างๆ การออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชน การประกวดผลิตภัณฑ์ชุมชน การประกวดทางการเกษตร การแสดงบนเวที การประกวดสาวงามเมืองอุบลราชธานี
ในช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะ กับคำถามที่ถามไปว่างานเวทีสาธารณะ 23 ปี การต่อสู้ของคนปากมูลกับเส้นทางการต่อสู้ของขบวนการภาคประชาชน และลำลึก 5 ปีวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์และผองเพื่อนผู้จากไป จะจัดขึ้นในวันที่เท่าใดนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 ค่ะ 14-16 ธันวาคม 2555 ค่ะ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้นะคะท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ รวมไปถึงห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรนะคะ และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดค่ะ ผ่านทางกล้องวงจรปิดช่อง CCTV และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ได้ทาง www.guideubon.com ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้ว ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงดิฉันทัศนีรัตนกุลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ